สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่channel ของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและเจาะลึกรีวิวหนึ่งในรถสปอร์ตที่หลายคนรอคอยการกลับมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Mazda RX-7 รุ่นปี 2025 รถที่ถือว่าเป็นตำนานในโลกของโรตารี่และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของดีไซน์ ความเร็วและจิตวิญญาณขององค์การขับขี่แบบสปอร์ตที่ไม่เหมือนใคร รุ่นใหม่ปี 2025 นี้ Mazda ไม่ได้เพียงแค่รื้อฟื้นชื่อ RX-7 กลับมาเท่านั้นแต่ยังปรับปรุงทุกส่วนให้เข้ากับยุคสมัย โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย RX-7 ปี 2025 ยังคงรักษาสัดส่วนตัวถังที่เพรียวบาง โฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยเส้นสายที่บ่งบอกความเป็นสปอร์ต ทุกมุมถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและกลิ่นอายคลาสสิกของ RX-7 รุ่นก่อนด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวที่ดูดุดันฝากระโปรงและกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและการไหลเวียนของอากาศจริง ๆ ด้านข้างเน้นเส้นโค้งที่ลื่นไหล เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรงและทันสมัย ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ RX-7 แต่ถูกตีความใหม่ให้ล้ำยุคยิ่งขึ้น และสปอยเลอร์ท้ายที่ไม่เพียงเพิ่มความสวยแต่ยังช่วยเพิ่มแรงกดทำให้รถเกาะถนนได้ดีในความเร็วสูง ในเรื่องของสมรรถนะ Mazda RX-7 รุ่นใหม่ยังคงวางเครื่องยนต์โรตารี่ไว้เป็นหัวใจหลัก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนๆเฝ้ารอเครื่องยนต์โรตารี่แบบใหม่ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยี Skyactiv R ที่ให้ทั้งความแรงความทนทานและยังรักษามาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เหมาะสม เครื่องยนต์สามารถผลิตแรงม้ามากกว่า 400 ตัวส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ยังคงมีให้เลือกสำหรับสายขับขี่ดั้งเดิม การตอบสนองคันเร่งฉับไวรอบเครื่องยนต์พุ่งสูงได้อย่างน่าประทับใจ และเสียงเครื่องยนต์โรตารี่ที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงเร้าใจไม่เปลี่ยน ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกปรับให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในการเข้าโค้ง ขณะที่ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกทำให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง สิ่งที่ทำให้ RX-7 แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วไป คือจิตวิญญาณที่ Mazda ใส่ไว้ในทุกรายละเอียดไม่ใช่เพียงแค่การมีเครื่องยนต์โรตารี่ที่ไม่มีใครเหมือน แต่ยังรวมถึงการออกแบบที่ให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถทุกครั้งที่จับพวงมาลัย น้ำหนักและบาลานซ์ของรถถูกจัดวางแบบ Near Perfect 50-50 ทำให้ควบคุมง่าย และมั่นคงอีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบ ตั้งแต่สบายๆสำหรับในเมืองไปจนถึงโหมดสปอร์ตเต็มกำลังสำหรับลงสนามแข่ง เอกลักษณ์อีกอย่างคือ Mazda ตั้งใจทำให้ RX-7 เป็นรถที่ยังเข้าถึงได้ไม่ใช่รถสปอร์ตที่มีไว้โชว์อย่างเดียว แต่เป็นรถที่เจ้าของสามารถใช้ขับได้จริงทุกวัน มาพูดถึงราคา RX-7 ปี 2025 เปิดตัวด้วยราคาที่เริ่มต้นราวๆ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐและเมื่อเพิ่มออปชั่นหรือรุ่นท็อป ราคาสามารถขยับขึ้นไปถึงประมาณ 80,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดรถสปอร์ตญี่ปุ่นและยุโรป การตั้งราคานี้ทำให้ RX-7 เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตสมรรถนะสูง แต่ไม่อยากจ่ายแพงระดับซูเปอร์คาร์ สรุปแล้ว Mazda RX-7 ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงการนำตำนานกลับมาเล่าใหม่ แต่เป็นการยกระดับรถสปอร์ตคลาสสิกให้ก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบันอย่างสง่างาม ภายนอกสวยงามดุดันและเต็มไปด้วย DNA ดั้งเดิมสมรรถนะเร้าใจด้วยเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ที่แรงและทันสมัย เอกลักษณ์ขององค์การขับที่ให้ความเชื่อมโยงระหว่างคนกับรถยังคงไม่เสื่อมคลาย และราคาที่วางไว้ก็ทำให้หลายคนสามารถเอื้อมถึงได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ผสมผสานทั้งความคลาสสิกและนวัตกรรม RX-7 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์อย่างไม่ต้องสงสัย